สวัสดีค่ะ นี่คือรายการคนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศกับแบมธนาพรนะคะ และในวันนี้เรามีข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับ อดีตคนวงในแฉเจ้าหน้าที่ UN รวมหัวเรียกสินบนโครงการฟื้นฟูอิรัก 5.3 หมื่นล้าน นับตั้งแต่เหตุการณ์ที่สหรัฐนำการรุกรานประเทศอิรักเมื่อปี 2546 ประชาคมระหว่างประเทศมีการอัดเงินช่วยเหลือนับพันล้านดอลลาร์สหรัฐไปยังประเทศอิรัก แต่ว่า 20 ปีหลังจากนั้นนะคะ ประเทศนี้ก็ยังประสบปัญหาทั้งในเรื่องของการบริการและโครงสร้างพื้นฐานที่ไม่ดี แม้ว่าจะเป็นผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่อันดับที่ 4 ของโลก และสร้างรายได้จากการผลิตน้ำมันทำลายสถิติ 1.15 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐในปีที่แล้วก็ตาม สำนักงานข่าวการ์เดียนได้สืบพบปัญหาเกี่ยวข้องกับการเรียกสินบนในอิรัก ซึ่งเหล่าบรรดาผู้รับเหมาจากอิรักและจากตะวันตกให้ความเห็นว่า UN กำลังกระตุ้นวัฒนธรรมเรื่องการติดสินบนให้กับประเทศนี้อยู่ โดยมีข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่ UNDP ได้เรียกเงินสินบนเป็นจำนวนอย่างน้อย 15% ของมูลค่าโครงการ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวมาจากอดีตพนักงานจำนวน 3 ราย และผู้รับเหมาในโครงการจำนวน 4 ราย โดยเงินสินบนนั้นเพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่พนักงานของ UNDP จะช่วยเหล่าบรรดาผู้รับเหมาให้ผ่านกระบวนการตรวจสอบ และการเสนอราคาที่มีความซับซ้อนของ UNDP ไปได้นั่นเองค่ะ ทั้งนี้นอกจากการทุจริตนะคะ ยังพบว่าโครงการของ UNDP นั้นมีปัญหาอื่นๆ ทั้งในเรื่องของการใช้จ่ายงบที่ซ้ำซ้อน ปัญหาค่าใช้จ่ายที่เป็นต้นทุนนอกเหนือจากวัตถุดิบ และค่าแรงทางตรง หรือที่เรียกกันว่าค่าโสหุ้ย ทำให้เกิดคำถามว่าส่วนแบ่งของงบประมาณขนาดใหญ่นั้น จะไปถึงชุมชนที่บอบช้ำจากสงครามเท่าไหร่กันแน่ นับว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะสำหรับการทุจริตในครั้งนี้ ไม่สามารถแน่ใจได้ชัดเจนเลยว่าข่าวนี้จะจริงหรือเท็จแค่ไหน เพราะต้องใช้เวลาในการยื่นคำร้องขอตรวจสอบโครงการที่ทำอยู่นี้ไปอีกสักพัก ได้แต่หวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ เรามารอลุ้นติดตามข่าวนี้กันต่อไปดีกว่าค่ะ และนี่คือข่าวต่างประเทศในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้คนข่าวมองข่าวช่วงข่าวต่างประเทศขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ